นิสัยประหลาดอีกอย่างของจุ๊มเหม่ง เวลาจุ๊มเหม่งนอนไม่หลับอ่ะ จะชอบหาของมาคาบ แล้วเดินวนรอบห้องแบบนี้ มานับกันว่าเดินกี่รอบ
จุ้มเหม่งมีอะไร จุ้มเหม่งมีอะไรตาเอรอบที่หนึ่งจุ้มเหม่งมีอะไร จุ้มเหม่งมีอะไรตาเอรอบที่สองจุ้มเหม่งเดินทำไม จุ้มเหม่งเดินทำไม
แล้วเดินทำไม
จิ้มก็ไม่แน่ใจเลยจิ้มนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
แล้วจะเดินอีกกี่รอบ
ก็เดินไปเรื่อยๆก่อน
เอ๊ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ฝีมือจุ๊มใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนับอยู่นับอยู่ว่ากี่รอบแล้ว
แล้วรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตาเอ๋รอบที่สี่จิ้มทำสมาธิอยู่จุ้มเหม่งมีอะไร จุ้มเหม่งมีอะไรตาเอ๋รอบที่ห้าแล้ว
ไม่เวียนหัวแล้วจุ๊ม
เอจุ้มก็เริ่มเวียนหัวแล้วทีนะตาเอ๋รอบที่หกแล้ว
หยุดเถอะจุ๊มเวียนหัวแทนละ
ไม่เอาอย่ามายุ่งจุ้มเหม่งมีอะไร จุ้มเหม่งมีอะไร
เอาไง
จุ้มเริ่มเวียนหัวแล้วดิ
แล้วทำไงอะ
แล้วไม่เล่นกับจุ้มเหรอ
ไม่อะ
ว้ายจุ้มเหม่งเสียใจ
อ่ะอ่ะอ่ะมาเล่นด้วยก็ได้ โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ย
จุ้มเหงาอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะมาเล่นด้วยละ
จุ้มไม่อยากเล่นแล้วจุ้มจะนอนแล้วเมื่อกี้ชวนก็ไม่เล่น
เอา